สวัสดีครับ อันนี้มาดูข้าวจัสมินเบอร์ยี่สิบนะครับ อันนี้รวง รวงของข้าวนะครับ จัสมินเบอร์ยี่สิบนะครับ ตะแงจะถี่นะครับ เม็ดจะเรียงซ้อนกันเป็นหางกระรอกเลยนะครับ อันนี้ อันนี้เอ่ออันนี้เป็นโรคนะครับ เป็นโรคดอกขี้เหล็กนะครับ ข้าวค่อนข้างสวยนะครับ เสมอดีครับ ข้าวสวยมาก ดูรวงนะครับ เต็ม แล้วต้องการข้าวปลูกนะครับ ซื้อข้าวปลูกนะครับ ติดต่อได้นะครับ ศูนย์แปดหกหนึ่งสองเจ็ดห้าเก้าครับ อาจารย์ดอนบริการนะครับ ขายข้าวเปลือกนะครับ ทั้งข้าวเปลือกไก่แล้วก็ข้าวปลูกนะครับ ข้าวโอเคครับยังไงก็ฝากด้วยครับ ฝากติดตามครับ ครับ ขอบคุณครับ